คุณเคยตื่นขึ้นกลางดึกเพราะได้ยินเสียงบางอย่างไหม เสียงกระซิบแปลกๆที่ดังขึ้นข้างหูของเด็กสาวที่อยู่คนเดียวในบ้าน แต่ในบ้านนั้นไม่มีใครเลย แนน เด็กสาววัย 22 ปี เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านเก่าของยาย ที่หมู่บ้านเล็กๆห่างไกล ผู้คนเล่าขานถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยความลับและคำสาปอาถรรพ์ในห้องใต้หลังคา เธอพบกล่องไม้เก่าที่มีจดหมายเขียนด้วยลายมือผู้หญิงคนหนึ่ง เล่าถึงความเจ็บปวดและความยุติธรรมที่เธอได้รับ คืนแรกที่เธออ่านจดหมาย เสียงร้องไห้ในความมืดเริ่มดังขึ้น ของในบ้านเริ่มขยับเอง แม้ไม่มีลม และเสียงกระซิบเตือนเธอในมือถือที่ไม่มีสัญญาณ เงาผู้หญิงปรากฏในกระจกและมือใครบางคนจับไหล่เธอในความมืด แนนรวบรวมความกล้า เธอพบว่าหญิงสาวในจดหมายไม่ได้ตายธรรมดา แต่ถูกฆาตกรรม เพื่อปิดปากความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แนนจึงทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ แต่ระหว่างนั้น วิญญาณกลับคลุ้มคลั่ง จับตัวเธอเกือบเอาชีวิตไม่รอด เช้าวันใหม่ แนนคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่เมื่อมองไปที่กระจกในห้องน้ำ เธอเห็นใบหน้าอีกใบหนึ่งจ้องมองเธออยู่
ฉันยังไม่ไปไหน ครั้งต่อไปอาจเป็นเธอ